เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ ราคาย่อมเยาราคามอเตอร์ไซค์เลยนะครับ Toyota Soluna ครับ ปี สองพันสอง เป็นโฉมท้ายหยดน้ำแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายก่อนจะเป็น vios ครับ อันนี้ก็ปียังใหม่นะครับ มี Airbag มี abs ให้ด้วยครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ แอร์เย็น นี่นะครับ รูปทรงหล่อๆครับ แม็กสวยครับ ช่วงล่างพอได้ขับมันๆครับ เลี้ยวมีดังนะครับ เลี้ยวมีดัง คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ห้องเครื่องสวยๆครับ มี Airbag มี abs หน้าต่างไฟฟ้าครับ เกียร์ธรรมดา เบาะผ้าสภาพดี พวงมาลัยแต่งนะครับ เบาะสภาพดีทั้งหน้าหลังเลยครับ ไม่ขาดราคาเพียง สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ Toyota Soluna ปี สองพันสอง ครับโฉมหยดน้ำ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งหน้าหลังเลยนะครับ ตัวนี้ Header Nitto นะครับ ล้อแม็กสวยๆครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้ครับ ก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ